ต้นนี้เรียกว่าต้นดีปลีนะ มันเป็นไม้ที่เกาะต้นไม้อื่นนะ มันเป็นสมุนไพร คนโบราณ นะ มักจะปลูกกัน นะ ต้นนี้ใหญ่มากเลย เพราะมัน ตรงกับหน้าฝนเลยออกดอกเยอะ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนตุลาคม มันก็เลยออกดอกเยอะ แล้วก็มีเม็ดเยอะ เก็บได้มากทุกปีเลยต้นเนี้ย นะ ปลูกก็ง่าย อยู่ในสวน ต้นดีปลีต้นนี้เกาะต้นมะขามเทศนะ นะ